วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Tesla Model 3 นะครับ แล้วก็ วันนี้นะเราจะ test อะไรอย่างนะ คือบางคนนะในอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียไหนก็ได้นะเขาก็จะหาว่า Tesla นะ ถ้าเราดูใน Trip Meter มันไม่นับทุกอย่างนะครับ เขาก็หาว่ามันจะไม่นับว่ามันใช้ฮีเตอร์หรือว่าแอร์เพราะฉะนั้นอะตอนเราเห็นว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนที่จริงมันจะมากกว่านั้น โอเค ผมก็ว่าอันนี้มันจริงเหรอเนี่ย แล้ววันนี้นะเราจะเช็คดูว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่คลิฟตอนแล้วก็ผมจะขับไปทางนี้นะ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ มันเป็น 20 กิโลเมตรนะรวมแล้วครับ แล้วก็ถนนนี่มันก็ เป็นซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะเรา ขับเร็วไปไม่ได้เพราะมันมีรถเยอะแล้วมันมีคนนอร์เวย์ที่ชอบแช่เลน ซ้ายนะครับ เราก็ต้องพยายามขับช้าหน่อยแต่ว่า test นี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเราจะเช็คดูว่ามันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน มันไม่ได้สำคัญว่าเราขับเร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นScan My Tesla เราก็เห็นว่าตอนนี้เรามี 57%นะครับ เราใช้แค่ 300 วัตต์นั่นแหละอ๋อโอเค บางทีมันก็จะขึ้นไปถึง 1 กิโลวัตต์นะครับ ว่าแบตเตอรี่มันอยู่ที่ 20 องศา มันก็ยังใช้ไฟฟ้ามันจะใช้ความร้อนจาก แบตเตอรี่อุ่นรถนะครับ อันนี้ก็เป็น Octovalve นะที่ทำงานตอนนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะ เช็คดู ตอนนี้เราเปิดเครื่องอุ่นนะครับ 21 องศา มันอุ่นสบายดีนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ เราก็จะ reset trip meter แล้วก็เช็คดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน ถ้าเราเปิด heater นะครับ เกิดตรงนี้ก็ test หนึ่งนะครับ แล้วก็ขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมันจะเป็น 87 GPS นะ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญมากหรอก ที่สำคัญคือ เราจะต้องขับเป๊ะกันทุกครั้งเลยนะ ที่นี่ไม่ให้มันมีใครอยู่หน้าเรา ก็ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ก็ดีแล้วก็ข้างนอกก็เป็น0องศานะครับ แล้วก็ถนนก็แห้งด้วยอ่ะ ก็ดีมันจะได้ถ้าเราทำ test นี้ซ้ำๆๆนะมันจะเหมือนกันเปี๊ยบเลยทุกครั้งเลยนะ มันอาจจะต่างกันแค่1%ครึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นนะที่ผมเคย test นะ โอเค รอบหนึ่ง141 วัตต์ต่อกิโลเมตร โอเค ตอนนี้เราจะปิดเครื่องอุ่น แล้วก็ลองอีกทีหนึงนะ ว่าก่อนอื่นนี่ ต้องใส่แจ็คเก็ตมันจะหนาว แล้วก็รอบสองนะครับ เราก็ปิดแอร์เนี่ย เราจะเห็นได้นี่นะครับ มันเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ข้างนอกนั่นก็0องศา เมื่อกี้เป็น-1นะครับ แล้วก็ในรถนี่เป็น 16 องศานะครับ เริ่มเย็นแล้วนะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้มันใช้แค่ 133 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอ้โห Ioniq go home <laughs> โอเค ขอให้ผมไม่หนาวตายในรถนะครับ แล้วก็เนี่ยครั้งที่ 2 นะ เราใช้แค่ 130 วัตต์ต่อกิโลเมตรทำไมมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าครั้งแรก ก็เพราะว่าเราปิดเครื่องอุ่น แล้วก็ trip meter มันนับทุกอย่างรวมเครื่องอุ่นหรือว่า แอร์ด้วยครับ ก็เนี่ย บางคนเขาอาจจะสับสนว่าทำไมเทสลามันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็เขาก็มาอ้างว่ามันไม่นับแอร์แต่ว่ามันนับแอร์จริงๆ แต่ว่าถ้าเรา กด park นะแล้วก็เราหยุดขับนะครับ มันจะไม่นับแล้วต่อไปนะใน trip meter นะแต่ว่า รถคันอื่นหลายคันนะที่ไม่ใช่เป็นเทสลามันจะนับถึงแม้ว่าเราอยู่นิ่ง อันนั้นนะผมก็ว่ามันผิดนะมันนับผิด เพราะว่าทริปมันหยุดแล้วที่นั่นอ่ะมันไม่ใช่จะ นับตลอดไปนะก็อันนี้อ่ะมันก็ทำให้คนเขาคิดว่าเทสลามันไม่นับอันนี้มันก็อ๋อมันก็คงไม่นับตอนเราเปิดแอร์ที่เดียวมันใช่ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอกเทสลามันใช้ไฟฟ้าน้อยอยู่แล้ว <laughs> ใช้ไฟฟ้าโคตรน้อยเลยนะจนคนเขาเริ่ม มาคิดไปเองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าเราเช็คดูนะว่าความเร็วเฉลี่ยที่เราขับเนี่ยมันเป็น80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะมันมีวงเวียนแล้วเราต้องกลับรถแล้วมันไม่ไกลนะครับ แล้วก็เราเอา 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคูณ 11 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรที่มันต่างกันนะ มันจะกลายเป็น 880 วัตต์ 880 วัตต์เนี่ยนะคือพลังที่รถมันใช้ตอนมันเปิดเครื่องอุ่นนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้เยอะนะ ถ้าเทียบกับคันอื่นนะครับ ที่มันไม่มี heat pump กับ Octovalve นะ แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า Tesla มันดีแค่ไหน <laughs> โอเค นั่นคงเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ